สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม ปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะท่านผู้ชมวันนี้เราจั่วหัวข้อไว้ว่าจ่าย สิบ ล้านประสบการณ์โดนหลอกซื้อร้านอาหารไทยในอเมริกานะคะ เป็นหนึ่งในประสบการณ์ของน้องผู้หญิงคนหนึ่งค่ะ ที่เธอต้องต่อสู้โดยลำพังนะคะ เป็นเวลาหลายปีต่อสู้กับเรื่องของการที่ทำงานร้านอาหารโดยที่เธอมาแบบไม่รู้อะไรเลยนะคะท่านผู้ชม วันนี้เธอต้องการจะแชร์ประสบการณ์ของเธอ เพื่อเป็นอุทาหรณ์ให้กับใครหลาย ๆ คนที่ต้องการนะคะ หรือว่าสนใจจะมาเป็นหุ้นส่วนร้านอาหารที่นี่ หรือเปิดกิจการร้านอาหารที่นี่นะคะ อย่าให้ต้องโดนแบบที่เธอโดนค่ะท่านผู้ชม วันนี้เรื่องราวจะเป็นยังไง วันนี้เราตามไปพร้อมๆกันนะคะอันนี้ต้องย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันสิบแปด ค่ะ คุณพ่อของน้องผู้หญิงคนนี้เขารู้จักกับเพื่อนนะคะ ซึ่งเปิดร้านอาหารไทยอยู่ที่นี่ ปี สองพันสิบแปด คุณพ่อบินมาที่รัฐรัฐหนึ่งในอเมริกา ซึ่งเพื่อนของคุณพ่อเนี่ยเปิดร้านอาหารอยู่ คุณพ่อก็บินมาเยี่ยมแล้วก็บินมาเที่ยวด้วยนะคะ เมื่อมาถึงเนี่ยทางเจ้าของร้านเนี่ยเขาก็ชักชวนคุณพ่อบอกว่าเนี่ยมาทำเป็นหุ้นส่วนเป็นร้านอาหารด้วยกันไหมเป็นเจ้าของร้านด้วยกันไหมอะไรประมาณนี้คุณพ่อฟังแล้วคุณพ่อก็สนใจ ซึ่งตอนนั้นน้องอยู่ที่ประเทศไทยนะคะวัย ยี่สิบห้า ปี ตอนนั้นน้องบอกว่าหนูยังไม่ได้คิดว่าจะมาอเมริกานะพี่หนูอยากไปออสเตรเลีย ตอนนั้นหนูทำงานแล้ว สาม ปีนะเป็นมนุษย์เงินเดือนได้เดือนละ สองหมื่น บาท ก็รู้สึกว่าเนี่ยอยากไปเรียนต่อภาษาที่ออสเตรเลีย อยากไปใช้ชีวิตที่ออสเตรเลียอะไรประมาณนี้แต่เมื่อคุณพ่อเล่าถึงโอกาสเนี่ยที่ทางเพื่อนเนี่ยบอกว่าเฮ้ยมาเป็นนักลงทุนที่นี่ไหมนะจะได้มีกิจการเป็นของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยเราฟังแล้วเราก็รู้สึกว่าเออมันก็ตื่นเต้นมันก็น่าสนใจนะการที่เราได้มาเป็นเจ้าของกิจการที่นี่มันก็น่าจะดีนะคะ สุดท้ายเธอก็เลยเลือกที่จะไม่ได้ไปออสเตรเลียค่ะ แต่ว่าเลือกที่จะมาเวนี้แทนนะคะ โดยที่ทางคุณพ่อเนี่ยส่งเงินจากเมืองไทยมาให้กับเจ้าของร้านเป็นเงิน หกหมื่น เหรียญสหรัฐค่ะ เพื่อทำวีซ่านักลงทุนให้กับเธอนะคะ ซึ่งสุดท้ายก็ผ่านพ้นไปด้วยดีค่ะ เธอก็ได้วีซ่าชนิดนักลงทุนมานะคะ เมื่อเธอบินมาก็บินมาด้วยความตื่นเต้นค่ะ แต่จริงๆแล้วเธอไม่ได้มาเป็นนักลงทุน ไม่ได้มาเป็นหุ้นส่วน ไม่ได้มาเป็นเจ้าของร้านอย่างที่เจ้าของร้านเขาบอกไว้นะคะ เธอเป็นเพียงแค่นักลงทุนในนามเท่านั้นค่ะท่านผู้ชมก็คือชื่อเธอยังดูเหมือนเป็นเจ้าของร้านอยู่ค่ะ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะคะ เขาให้เธอมาทำงานเป็นแม่ครัวค่ะ โดยที่เงิน หกหมื่น เหรียญที่คุณพ่อเธอส่งมา เจ้าของร้านเขาส่งคืนกลับไปค่ะ ก็คือเรียกว่าเอามาแค่ทำวีซ่าให้เธอเท่านั้นนะคะ แล้วนี่ก็เป็นวีซ่าที่ผิดชนิดประเภทวีซ่าด้วยนะ เดี๋ยวเราจะพูดตอนหลังๆให้ฟังนะคะ ทีนี้เมื่อมาถึงแล้วเนี่ยเธอก็เป็นนางก้นครัวค่ะ โดยที่ทำงานในครัวทั้งหมด หก วันนะคะ ตั้งแต่ร้านเปิด สิบโมงเช้าจนถึงร้านปิดก็คือ สี่ทุ่มนะคะ เป็นเวลา สิบสอง ชั่วโมงต่อวันต่อ หก วัน สิบสอง ชั่วโมงคูณ หก ก็เท่ากับเธอทำงาน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง นะคะ ต่อเอ่อต่อสัปดาห์ถูกไหมคะ สัปดาห์ละ เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง คูณ สี่ สี่ สัปดาห์ก็เป็น หนึ่ง เดือนนะคะ เท่ากับ หนึ่ง เดือนเธอต้องทำงานทั้งหมด สองร้อยแปดสิบแปด ชั่วโมงต่อเดือนนะคะ ในขณะที่คนทั่วไปเขาทำงานกันแค่ สี่สิบ ชั่วโมงต่อสัปดาห์ แต่เธอทำ เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงต่อสัปดาห์นะคะ ทีนี้รายได้เป็นยังไง รายได้อยู่ที่เดือนละ สามพัน เหรียญนะคะ โดยที่เจ้าของร้านเนี่ยจ่ายให้ สามพัน เหรียญ แต่ว่าหลังจากที่เธอหักค่าเช่าบ้านแล้วเนี่ย ซึ่งค่าเช่าบ้านเนี่ยก็เป็นบ้านเช่าที่เจ้าของร้านเนี่ยเขาให้เช่าเองนะคะ เขาจะมีบ้านอีกหลังนึงให้พนักงานเนี่ยเช่า หลังจากที่หักค่าเช่าบ้านแล้วก็หักภาษีแล้วเนี่ย รายได้ของเธอจะอยู่ที่เดือนละ สองพัน เหรียญนะคะ ส่วนอาหารการกินก็กินในร้านนะ ท่านผู้ชมฟังดูแล้วมันน่าจะซาวกู๊ดนะ น่าจะซาวกู๊ดแต่ฟังดูไปเรื่อยๆก่อนนะคะ เมื่อได้เดือนละ สองพัน นะคะ หลังจากที่หักค่าเช่ากับค่าภาษีแล้วเนี่ย มาหารกับค่าชั่วโมงที่เธอทำต่อเดือนเดือนละ สองร้อยแปดสิบแปด ชั่วโมงแล้ว เธอจะมีรายได้ตก หกเหรียญเก้าสิบเซนต์ต่อชั่วโมงเท่านั้นนะคะ ซาวดูกูแต่ไม่นะ เพราะค่าแรงขั้นต่ำของรัฐที่เธออยู่ณขณะนั้นมันคือ สิบสี่ เหรียญต่อชั่วโมง แต่เมื่อหักค่าชั่วโมงออกมาบวกกับรายได้แล้วเนี่ย เธอได้แค่ หกจุดเก้า ก็คือ หก เหรียญกับ เก้าสิบ เซนต์ต่ำกว่าค่าแรงขั้นต่ำถึงครึ่งหนึ่งทีเดียว และที่มันน่าตกใจกว่านั้นก็คือคนเราเนี่ยเราจะทำงาน สี่สิบ ชั่วโมงต่อสัปดาห์ถูกไหมคะ แต่ถ้าเกิดว่าคูณ สี่สิบ ชั่วโมงต่อสัปดาห์ สี่ สี่ สัปดาห์ก็คือเดือนหนึ่งอ่ะ คนเราจะทำ หนึ่งร้อยหกสิบ ชั่วโมง อันนี้เป็นเวลาปกติของพนักงาน full time ทั่วๆไป แต่น้องไม่ได้เป็นอย่างนั้นค่ะ น้องทำ เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงนะคะ คูณ สี่ สัปดาห์ก็คือคูณ สี่ สัปดาห์ก็เป็น หนึ่ง เดือนน้องทำ สองร้อยแปดสิบแปด ชั่วโมง เมื่อนะคะหักลบกับ หนึ่งร้อยหกสิบ ชั่วโมง น้องทำเกินไป หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ชั่วโมงนะคะ ซึ่ง หนึ่งร้อยแปดสิบแปด ชั่วโมง น้องควรจะได้รับการจ่าย โอ ที หรือว่าค่าล่วงเวลา แต่น้องไม่ได้นะคะ อันนี้เป็นระบบเหมาที่ได้คือ ก็คือ หก หกเหรียญเก้าสิบเซนต์ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยตัวน้องเองเนี่ยไม่ได้คิดว่ามันเป็นการถูกเอาเปรียบหรือว่าไม่ได้คิดเรื่องอะไรเลย เพราะว่าเมื่อได้เมื่อได้คุยกับคุณพ่อของน้องแล้วเนี่ยคือเขาพยายามจะคิดบวกในแง่ที่ว่าเออถ้าอยู่เมืองไทยเนี่ยเป็นพนักงานบริษัทเนี่ยมันก็ได้แค่เดือนละ สองหมื่น นะ อันเนี้ยมันก็ได้ตั้งเดือนละประมาณ เท่าไหร่ หกหมื่น มันก็ได้มากกว่านั้น แถมก็ยังได้ประสบการณ์การทำงานด้วยอะไรด้วย คือเขาพยายามจะคิดบวกแบบนั้นนะท่านผู้ชม โดยที่เขาไม่ได้คิดว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาโดนโกง เขาโดนจ่ายต่ำกว่าค่าแรงขั้นต่ำ เขายังไม่ไม่พอ ยังไม่ได้รับการจ่ายค่าล่วงเวลาด้วย ซึ่งตรงนี้น้องก็บอกว่าก็ไม่เป็นไรพี่ตอนนั้นหนูก็คิดว่าวันใดวันหนึ่งถ้าเกิดหนูแข็งแกร่งหนูทำอาหารเป็นแบบเขาเรียกว่าทำได้ดีแล้วอะไรเงี้ยเจ้าของร้านอาจจะให้หนูกลับมาเป็นเจ้าของจริงๆก็ได้นะคะ ซึ่งมันก็ยังไม่เคยเกิดขึ้นจริง หลังจากทำไปแล้วเนี่ยได้สองปีนะคะ มาล่วงเลยมาถึงปี สองพันยี่สิบ ก็มีการได้พูดคุยกับทางเจ้าของร้าน เจ้าของร้านก็บอกว่าเออถ้าอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวเขาจะลองไปหาร้านดูว่ามีร้านไหนที่สามารถที่จะให้น้องเนี่ยไปทำได้หรือว่าไปซื้อกิจการ เรียกว่าจะให้น้องเนี่ยเป็นเจ้าของร้านเอง ทีนี้ตอนนั้นมันเป็นช่วงโควิดพอดีก็ปรากฏว่าทุกร้านมันปิดหมด ทุกอย่างเศรษฐกิจแย่หมดอะไรประมาณนี้มันก็เลยมีการพับโครงการไป น้องก็ทำต่อเนื่องอย่างเงี้ยใช้ชีวิตอย่างเงี้ยไปอีกนะคะ จนถึงปี สองพันยี่สิบสอง ก็คืออยู่ในร้านเนี่ยสี่ปีแล้วนะคะ ทีนี้ตอนนั้นเนี่ยน้องเคยบอกกับเจ้าของร้านว่าหนูอยากไปเรียนภาษาบ้าง เพราะจริงๆใช้ชีวิตเนี่ยก็จะมีแต่บ้านกับร้านบ้านกับร้านเท่านั้นนะคะ ไม่ได้ไปไหนเลย ภาษาง่อยมาก แล้วเธอก็บอกว่าเธอก็ได้มีโอกาสคุยกับพนักงานเสิร์ฟ เด็กเสิร์ฟก็บอกว่าพี่พี่สามารถไปเรียนภาษาได้นะ ซึ่งเขาเรียนภาษากันเนี่ยอาทิตย์ละสามวันนะคะ จันทร์พุธศุกร์นะคะ ก็คือไปตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงเที่ยงเนี่ยเขามีไปเรียนภาษาได้อะไรเงี้ย น้องเขาก็สนใจนะ เขาอยากไป เขาก็ไปปรึกษาเจ้าของร้าน เจ้าของร้านตอบว่าไงรู้ป่ะท่านผู้ชม บอกว่าจะไปก็ไปได้นะ แต่ตารางงานยังเหมือนเดิมนะจ๊ะ หมายความว่าไง แกจะไปเรียนเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองตีสามตีสี่ตีห้าเรื่องของแก แต่เปิดร้านปิดร้านแกก็ต้องยังอยู่ นั่นหมายความว่ามันก็ไปไม่ได้ท่านผู้ชมสุดท้าย ภาษาอังกฤษก็ง่อยเหมือนเดิมนะคะ สี่ปีในอเมริกาไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงชีวิตก็ยังเป็นแบบนี้ จนกระทั่งปี สองพันยี่สิบสอง ค่ะ ผ่านไป สี่ ปี นะ ก็มีการพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งเรื่องของการอยากจะหาร้านอาหารเอง อยากจะเป็นเจ้าของร้านอาหารเอง เจ้าของร้านก็บอกเดี๋ยวพี่จะพยายามหาให้นะคะ แต่ทีนี้ด้วยความที่น้องเองเนี่ยมีความรู้สึกกลัว หนึ่งก็คือภาษาตัวเองก็ไม่ได้ สองตัวเองเก่งเฉพาะแค่ในครัวเท่านั้น ถามว่าเครื่องผัดแกงทอด everything เนี่ยหนูทำได้ไหม ทำได้ถ้าเรื่องครัวนะ หนูเก่งหนูรู้หมด แต่ถ้าเรื่องการบริหารการจัดการหนูไม่ได้ เรื่องการที่จะ deal business กับคนอื่นหนูไม่ได้ เรื่องของการสั่งของหนูก็ไม่รู้ การทำ license หนูก็ไม่รู้ เรื่องของการเสียภาษีหนูก็ไม่รู้ เรื่องกฎหมายธุรกิจหนูก็ไม่รู้ ภาษาหนูก็ไม่ได้ เครดิตหนูก็ไม่มี คือ she has nothing แล้วจะทำยังไงอ่ะ เจ้าของร้านก็เลยบอกว่า เอางี้ ถ้ากลัวก็ซื้อร้านนี้สิ ร้านพี่เนี่ยแหละ ที่เธอทำอยู่เนี่ย เธอจะได้ไม่ต้องกลัวไง มันคุ้นเคยไง มันเป็นสถานที่ที่เธอทำอยู่แล้วไง แล้วพี่จะอยู่ช่วยเธอด้วยในการสอนงานเธอ อ่ะ ฟังดูแล้วดีไหม ดี เอาไหม เอานะคะ ทีนี้ถามว่าราคาเท่าไหร่ล่ะนะ พี่เขาขายในราคาเท่าไหร่ท่านผู้ชม สามแสนห้าหมื่น เหรียญค่ะท่านผู้ชม นี่ ยู เอส ดอลลาร์นะคะ คิดเป็นเงินไทยคือประมาณเอาตัวเลขกลมๆนะ คือสาม คือสิบล้าน สิบล้านบาทนะคะ สามแสนห้าหมื่น นะคะจำนวนร้านเนี่ยมีทั้งหมดสี่สิบที่นั่งคำว่าสี่สิบที่นั่งไม่ใช่สี่สิบโต๊ะนะท่านผู้ชมโต๊ะหนึ่งอาจจะมีสี่ที่นั่งท่านผู้ชมเห็นปะโต๊ะหนึ่งสี่ที่นั่งถ้าสี่สิบที่นั่งมันก็ประมาณสิบโต๊ะนะคะซึ่งถามว่าเป็นร้านที่เป็นขนาดใหญ่ไหมก็ไม่ใหญ่แต่ก็ไม่ได้เล็กนะคะซึ่งเขาก็บอกว่าเอางี้ซื้อร้านพี่ละกันนะพี่ขาย สามแสนห้าหมื่น ให้เธอเลย น้องเนี่ยต้องบอกว่าอันนี้ก็ต้องโทษเจ้าของร้านไม่ได้โทษตัวเองด้วยไม่ได้หาข้อมูลใดๆนะคะไม่ได้มีความรู้ใดๆอย่างที่บอกเธออยู่คนเดียวต่อสู้คนเดียวที่นี่นะไม่ได้มีญาติพี่น้องที่นี่นะคะเธอก็ไม่รู้ว่าเขาซื้อขายเนี่ยมันควรจะเป็นราคาเท่าไหร่สรุปว่าเธอตกลงกับราคา สามแสนห้าหมื่น เหรียญท่านผู้ชมนะทีนี้ก็โทรไปหาเอ่อยังไม่โทรหาพ่อ เจ้าของร้านก็บอกว่าเนี่ยแต่ไปพี่ไปปรึกษาทนายมาแล้วทนายบอกเวลาทำสัญญาจริงในกระดาษเนี่ยให้เขียนแค่ซื้อ เจ็ดหมื่นห้าหมื่น พอนะเขียน สามแสนห้าหมื่น ไม่ได้มันมากเกินไปตอนแรกน้องก็บอกว่าอ้าวเหรอพี่ไม่รู้นะคะตอนหลังมารู้ว่าเจ้าของร้านเนี่ยต้องการซื้อขายลงไปในกระดาษสัญญาเนี่ยเป็นราคาที่ต่ำๆเพราะต้องการหลีกเลี่ยงภาษีโดยวิธีการจ่ายก็คือให้พ่อของเธอเนี่ย โอนเงินไทยเข้าบัญชีไทยของเธอนะที่เหลือนะจากไอตัวจริงๆเนี่ย เจ็ดหมื่นห้าหมื่น เนี่ยจ่ายกันในอเมริกาที่เหลือให้พ่อเนี่ยทยอยโอนแบงก์ของพ่อที่ไทยให้เข้าบัญชีเธอที่ไทยท่านผู้ชมนะไอเป็นเงินสิบล้านเนี่ยเท่าที่ได้นะคะซึ่งณตอนนั้นเนี่ยพ่อเนี่ยน้องโทรไปปรึกษาพ่อพ่อบอกว่าพ่อช่วยได้แค่แปดล้านและอย่างที่บอกก็คือสิบล้านไทยใช่ไหมพ่อช่วยแค่ได้แปดล้านเนี่ยมันยังค้างอีกสองล้านน่ะตังมันไม่พอแต่น้องก็อยากได้เจ้าของร้านก็เลยบอกว่าเอางี้ก็ได้นะไอ้ที่เหลือเนี่ยอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยพี่ให้เธอค้างก็ได้นะคะแต่เราก็ต้องมีสัญญากันสัญญาคืออะไรคือทุกเดือนนะทุกเดือนเธอจะต้องจ่ายให้พี่เดือนละ หนึ่งหมื่น เหรียญทุกเดือนโดยที่นะคะไม่ว่าร้านวันนั้นเดือนนั้นเนี่ยจะขายได้หรือไม่ได้เธอต้องไปหามาให้ได้ หนึ่งหมื่น เหรียญเธอจะไม่มีข้อแม้ว่าเดือนนี้ยอดขายตกขายไม่ดีหนูขอติดไม่ได้นะไม่ได้นะเธอต้องจ่ายฉันหมื่นเหรียญทุกเดือน นะคะบวกกับนะฉันขอหัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากยอดขายของทุกเดือนให้ฉันด้วยนะนอกเหนือจากนอกเหนือจากหมื่นเหรียญที่เธอค้างฉันไว้ฉันเอาค่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากยอดขายด้วยตอนแรกน้องก็ตกใจบอกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่พี่หมายถึงเนี่ยหมายถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากกำไรหรือเปล่าคะเพราะถ้าจากกำไรนั่นหมายความว่าหลังจากที่คุณหักค่าใช้จ่ายทุกสิ่งทุกอย่างแล้วไม่ว่าจะเป็นค่าเช่าค่าบิลค่าพนักงานค่าน้ำค่าไฟค่าของแล้วเนี่ยเหลือเป็นกำไรเนี่ยพี่หมายถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากกำไรใช่ไหมคะไม่ใช่ค่ะน้อง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากยอดขายคือไม่ได้หักอะไรเลย ต้องเอาให้พี่ด้วยค่ะ น้องฟังงี้น้องก็ตกใจท่านผู้ชมเพราะอะไรรู้ป่ะ เท่ากับเดือนหนึ่งต้องหาให้ได้หมื่นหนึ่งไปใช้หนี้แก่ ไม่พอต้องจ่าย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากยอดขายทุกเดือน นี่ยังไม่นับค่าเช่าร้านเดือนละ สี่พัน ที่ต้องหาให้ได้ นี่ไม่ได้เป็นการซื้อตึกนะท่านผู้ชม ซื้อกิจการน้องร้านยังเช่าอยู่เดือนละ สี่พัน นะคะ ต้องจ่ายให้ค่าเช่าเขา แถมยังต้องจ่ายค่าแรงพนักงาน ค่าบิล ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าจิปาถะต่างๆ มาคิดสละตะดูแล้ว แล้วกูจะเหลืออะไรวะ สิ้นเดือนน่ะ มันจะไม่เหลือนะ ดีไม่ดีควักตูดด้วยอะ เพราะน้องไม่รู้ว่าจริงๆแล้วร้านน่ะขายได้เท่าไหร่ เขากำไรหรือขาดทุนก็ไม่รู้ เพราะเจ้าของร้านไม่ได้บอก เอาไงดี โทรหาพ่อ นะ ว่าพ่อทำไงดี เจ้าของร้านเขา offer มาแบบเนี้ย พ่อก็เลยบอกว่า เฮ้ยไม่เอา เพราะถ้าเป็นแบบนี้เราจะไม่เหลืออะไรเลย เราแทบจะลืมตาอ้าปากไม่ได้เลยนะ เพราะว่าอันเนี้ยมันต้องจ่ายไปตลอดนะ เจ้าของร้านบอกห้ามโปะด้วยนะ ต้องจ่ายไปอย่างเงี้ย ห้ามโปะ ไม่ใช่ว่าเดือนหน้าฉันโปะอะไรเงี้ยไม่ได้ เพราะว่าเขาอะจะได้อยู่ช่วยน้องด้วยเรื่องอ่าการดีลการทำภาษีโน่นนั่นนี่ ปรากฏว่า เขาตัดสินใจ คุณพ่อตัดสินใจหักดิบ โดยการที่ไปขายที่ดินนะคะ เป็นสวนยางพาราที่เมืองไทย เอาเงินมาโปะนะ สิบล้านเลย ไม่ค้างเขาแล้ว เพราะ เพราะว่าไม่ต้องการจ่ายให้เดือนละหมื่น เดือนละหมื่นแบบนี้ แล้วก็ไม่ต้องจ่าย ไม่ต้องการมานั่งหัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แบบนั้น พ่อยอมโปะ ปรากฏว่าอะไรรู้ไหม เจ้าของร้านโกรธค่ะท่านผู้ชม หลังจากที่บอกว่าโอ้ ถ้าอยู่เนี่ยจะช่วยโน่นนั่นนี่ หลังจากที่มีการโปะหนี้กันนะคะ ซื้อขาด เจ้าของร้านเทน้องเลยค่ะ เทเลย ไม่สอนอะไรทั้งสิ้นเลยนะคะ แถมบอกน้องว่าอีกสามสัปดาห์พี่จะขายบ้านนะ หมายถึงบ้านที่เธอเช่าอยู่ออกไปด้วยนะ ย้ายออกไปด้วย ซึ่งตอนนั้นน้องบอกว่าหนูโคตร suffer เลย เพราะภาษาอังกฤษหนูไม่ได้เลยพี่ คือตอนนั้นน่ะจะต้องติดต่อเรื่องของการเปลี่ยนถ่ายโอนเจ้าของ เรื่องของการทำ license เรื่องของการทำภาษี ทุกสิ่งทุกอย่างหนูทำคนเดียวโดยใช้ Google Translate เพราะหนูไม่รู้ภาษาอังกฤษแต่หนูก็ฝ่าฟันไปได้ เรื่องของการเช่าบ้านก็ยากลำบากมาก เขาจริงๆแล้วเขาไม่ได้จะขายบ้านหรอก เขาแค่เป็นข้ออ้างจะให้เธอออกนั่นแหละ เขาก็บอกว่าน้องก็ไม่มีเครดิตนะ ภาษาอังกฤษก็ไม่ได้ แล้วหนูก็ไม่รู้จะไปหาเช่าบ้านที่ไหนอะไรเงี้ย แต่ปรากฏว่าโชคดีที่น้องอ่ะ ตอนนั้นมันเริ่มจะมีการ transfer เป็นชื่อน้องเป็นเจ้าของร้านแล้วนะคะ น้องก็เลยได้เอาอันเนี้ยไปโชว์ให้กับเจ้าของบ้านดูว่าฉันมีรายได้นะ เขาถึงได้แบบว่าให้น้องได้เช่าบ้าน นั่นคือเป็นการต้องไปเริ่มเริ่มต้นใหม่ทุกอย่างนะผู้ชม เริ่มหาบ้านนะคะ เริ่มติดต่อกับทางโน้นทางนั้นทางนี้ เริ่มสั่งของเอง เริ่มทำอะไรเองเนี่ยด้วยตัวเอง เพราะหลังจากเนี้ยเขาเทเลยนะ เขาไม่ได้ช่วยอย่างที่เธอ อย่างที่เธอบอกท่านผู้ชม ทีนี้ น้องก็บอกว่า หลังจากนั้นเนี่ยเมื่อมันผ่านพ้นทุกสิ่งทุกอย่างมาได้เนี่ยเธอบอกว่าช่วงนั้นเครียดมากแต่ว่าก็ได้คุณพ่อเป็นกำลังใจแล้วน้องบอกว่าหนูไม่สามารถที่จะละทิ้งสิ่งนี้ไปได้แล้วคือไม่สามารถจะวางมือหนูต้องไปต่อพี่หนูต้องอดทนไปต่อให้ได้เพราะนี่มันเป็นเงินทั้งชีวิตของพ่อกับแม่ที่อุตส่าห์เก็บงำมานะคะที่อุตส่าห์ไปขายสวนยางพารามาเพื่อหนูดังนั้นหนูจะทำมันเจ๊งไม่ได้น้องก็เลยบอกว่าหนูก็เลยใช้ตรงนี้เนี่ยเป็นแรงฮึดในการที่จะสู้ต่อนะคะสุดท้ายร้านมันก็ทำกำไรท่านผู้ชมน้องบอกว่ามันอาจจะไม่ได้ร่ำรวยมากแต่ว่าเราก็ถามน้องว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ยน้องถ้ามันจะขายจริงอะมันมันใช่เงิน สามแสนห้าหรือเปล่าน้องบอกไม่มีทางพี่เพราะ location ของร้านหนูมันไม่ได้อยู่ในแบบว่า super downtown อะไรมันไม่ได้แบบว่าอะไรขนาดนั้นถ้าร้านเนี้ย renovate จริงๆคือเอามาสร้างใหม่เอามาเขาเรียกว่าอะไรนะเอามาแบบว่าทำใหม่ให้ดูดีอะไรก็แล้วแต่ ขายจริงยังไงก็ไม่เกิน สองแสนห้าหมื่น แต่เธอต้องจ่ายถึง สามแสนห้าหมื่น ท่านผู้ชมแล้วก็ท่านผู้ชมอย่าลืมนะ นี่เขาได้ค่าแรงคนคนทำงานฟรีกับเธอมาตั้งเป็นสี่ปีนี่ยังไม่ยังไม่ได้นับรวมอันนี้นะท่านผู้ชมทีนี้พอขายไปขายไปเธอเริ่มที่จะ ทำกำไรได้อะไรก็แล้วแต่เธอก็เริ่มที่จะอยากจะ ทำเรื่องของการเสียภาษีเพราะมันถึงเวลาในการเสียภาษีเธอก็บอกว่าพี่ไอตอนที่หนูว่าเป็นเจ้าของในนามเนี่ยหนูขอ ใบเสียภาษีของทุกปีทุกปีทุกปีที่ผ่านมาเนี่ยได้ไหมเพราะว่าหนูต้องการที่จะไปทำภาษีเขาก็ไม่ให้ท่านผู้ชมเธอก็ต้องไปติดต่อหาเอาเองว่าเขาไปเสียภาษีที่ไหนยังไงสุดท้ายเธอก็มา find out ท่านผู้ชมว่าตลอดระยะเวลา สามสี่ ปีที่เธอมาเป็นเจ้าของในนามเจ้าของร้านตัวจริงนั้นแจ้งว่าร้านเนี่ยขาดทุนเป็นเวลาสามปีติดต่อกันเธอบอกว่ามันไม่ได้เป็นเรื่องจริงพี่เพราะถึงแม้ว่าหนูจะทำงานในครัวหนูก็รู้ว่ามันขายได้ร้านมันไม่ได้แบบติดลบพี่แล้วพอหนูมาทำกิจการเองหนูก็รู้ว่ามันไม่ได้ติดลบนะหนูไปของหนูได้คือร้านเนี่ยมันมีกำไรพี่มันไม่ได้ขาดทุนอย่างที่เขาบอกคือเขาไปแจ้งภาษีไปแจ้งว่าร้านขาดทุนทำให้เขาไม่ต้องเสียภาษีพี่นี่คือสิ่งที่น้องน้องบอกนะคะแล้วเราก็บอกว่าไอ้ที่น้องมาเล่าคือเรื่องราวที่ผ่านมาเนี่ยมันผ่านมาหมดแล้วมันผ่านมาเป็นเวลาปีกว่าแล้วนะคะพอดีว่าน้องได้มีโอกาสมาเจอใน YouTube น้องก็เลยอยากจะเล่าให้ฟังเราก็บอกว่าเอางี้ผู้ฟังผู้ฟังเขาอาจจะไม่รู้สึกอะไรนะเพราะเขาบอกว่าท้ายที่สุดแล้วเธอก็ได้เป็นเจ้าของร้านอยู่ดีแต่น้องบอกหนูไม่ได้อยากมาเป็นเจ้าของร้านแบบนี้พี่มันเป็นลักษณะของการตกกระไดพลอยโจรมันเป็นลักษณะของการที่หนูไม่ได้เลือกที่จะให้มันเป็นแบบนี้ถูกปะคือตอนนั้นน้องบอกว่าถ้าย้อนเวลากลับไปได้เนี่ยตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด กับเงิน สิบ ล้าน ถามว่าจะอยู่ที่นี่หรือจะไปออสเตรเลีย น้องก็บอกว่าหนูก็จะไปออสเตรเลียนะพี่ หนูจะได้ไปเรียนหนังสือต่อ จะได้ไปเรียนหนังสือ จะได้ไปทำอะไรแบบที่มันเป็นไปตามความฝันของหนูอะพี่ แต่พอมาแล้วมันเป็นอย่างเงี้ย story คือมันตกกระไดพลอยโจรมาเรื่อยๆอย่างเงี้ย มันก็ต้องคือทำต่อ มันก็ต้องหยุดไม่ได้ ถึงวันนี้ถึงแม้ว่าเธอจะเป็นเจ้าของร้านตัวจริงแล้ว แต่เธอบอกแต่มันสมควรไหมที่หนูต้องเจอแบบนี้ มันสมควรไหมที่หนูต้องจ่ายแบบนี้ มันสมควรไหมที่หนูจะต้องทำสัญญาหลอกลวงแบบนี้โดยที่หนูไม่รู้ คำถามของหนูก็คือว่าแบบเนี้ยมันผิดไหมพี่ คำตอบคือผิดมาตั้งแต่ต้นแล้ว จะบอกว่าผิดอะไรรู้ไหม หนึ่ง หลอกลวงกระทรวงการต่างประเทศในการขอวีซ่า แล้วน้องบอกเจ้าของร้านไม่ทำหนูคนเดียวนะพี่ เขาญาติพี่น้องมาทำแบบเดียวกัน คือไปหลอกกระทรวงการต่างประเทศ ขอวีซ่ามาเป็นนักลงทุนสุดท้าย พวกที่มาคือเป็นครัวทั้งหมด มันเป็นวีซ่าที่ผิดประเภท หลอกอันแรกคือฉ้อฉลกระทรวงต่างประเทศ หลอกอันที่สองคือฉ้อฉลกระทรวงความมั่นคง เพราะทุกอย่างในกระดาษใน paper คุณเขียนหมดเลยว่าคุณมาวีซ่านักลงทุน แต่สุดท้ายไม่ได้เป็นนักลงทุนมาเป็นแม่ครัว สาม หลอกกรมสรรพากรที่ไม่ต้องเสียภาษีนะ เสียภาษีเนี่ยสุดต่ำ คือหลีกเลี่ยงการเสียภาษีอย่างหนัก สี่ กระทรวงแรงงานทำผิดกระทรวงแรงงานตรงที่ค่าแรงขั้นต่ำชั่วโมงละสิบสี่ควรจะได้เธอได้เท่าไหร่ แล้วเป็นเวลากี่ปีแล้ว ล่วงเวลามากี่ชั่วโมงไม่เคยจ่าย และห้า การโอนเงินไทยแบบไทยที่ทำแบบไม่ยอมให้มีเขาเรียกว่าอะไรนะ เขาเรียกว่าทำสัญญาปลอมขึ้นมา แล้วโอนแบบไทยไปไทยแบบเนี้ย ถ้าจะให้ดูจริงๆนะ การฟอกเงินเนี่ยเข้าข่ายมากเลย แล้วจะบอกว่าการฟอกเงินเนี่ยนะ โทษหนักท่านผู้ชม โทษติดคุก ยี่สิบ ปีนะ ทั้งหมดเนี่ยถามว่าผิดไหม ผิด เจ้าของร้านผิด หนูอาจจะมีส่วนไปด้วยนะ พี่จะบอกให้ เพราะสิ่งที่หนูทำสิ่งที่หนูเป็น มันเป็นแบบนี้ แต่พี่เข้าใจ story ของหนู แต่ถ้าถามว่าผิดไหม มันไม่ถูกต้องนะ หนูก็เลยพี่หนูก็เลยเขาถามว่า เขาถามว่าพี่ตอนนั้นน่ะ ถ้าเกิดตอนนั้นน่ะนะ หนูฟ้องเจ้าของร้านน่ะ หนูทำได้ไหม เราบอกทำได้ แต่น้องอาจจะไม่ได้มีกำลังพอที่จะทำ เพราะอะไรรู้ป่ะ หนึ่ง เมื่อเรามาแล้วเราไม่รู้ภาษา มันยากมากกับการที่จะทำอะไรก็แล้วแต่ สอง ถ้าเราไม่รู้ข้อกฎหมายยิ่งยากเข้าไปใหญ่ ถ้า combination เลยนะ ไม่รู้กฎหมาย ไม่รู้ภาษา และไม่มีเพื่อนที่เป็นคนที่จะให้ detail หรือข้อมูลที่ถูกต้อง สาม อย่าง combination กันนะ อยู่เละเทะ อยู่ไม่มีใครช่วย นะ ตอนนั้นน้องเป็นอย่างนั้น ถูกปะ ทีนี้พอตอนนี้มันโตแล้ว เราก็บอกว่าสิ่งสำคัญก็คือน้องบอกว่าพี่ หนูอยากให้พี่สอนหนู ที่หนูโทรมา หนูอยากให้พี่สอนหนูว่าหนูจะต้องทำยังไง หนูจะต้องดำเนินชีวิตต่อไปยังไง เรื่องราวมันผ่านไปแล้วก็จริง แต่อยากจะเล่าเรื่องนี้ให้เป็นอุทาหรณ์กับใครก็ตาม ที่กำลังจะเป็นผู้มาใหม่นะคะ สิ่งที่เราจะสอนน้องก็คือไม่ใช่คำสอนของเราแต่เป็นคำสอนของท่านพุทธทาสภิกขุ ท่านสอนง่ายๆเลยว่าถ้าวันนี้ทำถูกก็ไม่ต้องกลัวพรุ่งนี้ ถ้าน้องมาแบบถูกต้อง จ่ายภาษีครบถ้วนนะคะ ดูข้อกฎหมายนะทำตาม กฎกระทรวงแรงงานทุกสิ่งทุกอย่าง น้องจะไม่ต้องกลัวอะไรณวันนี้ในการดำเนินกิจการของน้องเอง ทำทุกอย่างให้ถูกต้องน้องก็จะไม่ต้องกังวล เรื่องของการเสียภาษีมันอาจจะดูเสียเยอะนะเราขายได้เยอะเราก็ควรจะเสียเยอะมันควรจะเป็นอย่างนั้นการแจ้งยอดขายก็แจ้งให้มันตรงนะภาษีการเสียภาษีมันคือการทำสังฆทานประเทศนี่คือสิ่งที่เราสอนน้องนะคะแล้วก็การมาที่เนี่ยอะไรก็แล้วแต่ อย่าให้มีความโลภเป็นตัวตั้งนะไม่ว่าเขาจะบอกตัวเลขยังไงก็แล้วแต่อย่าพึ่งว้าวหาข้อมูลก่อน หาข้อมูลก่อนนะคะว่าสิ่งที่เขาพูดใช่ไหมจริงไหมตรงไหมมันเป๊ะไหมนะคะส่วนที่เหลือมามาก็ต้องมาเรียนภาษาต่อมารู้ข้อกฎหมายต่ออย่าให้ใครมาหลอกเราเหมือนกับที่เราเป็นหรือว่าเราเคยเป็นนะวันนี้เราก็บอกน้องว่าก็ขอให้น้องดำเนินชีวิตในทำในสิ่งที่ถูกต้องแล้วน้องก็ไม่ต้องกังวลถามว่าทุกวันนี้อีเจ้าของร้านเนี่ยมันอาจจะรวยก็จริงนะแต่มันนอนหลับทุกคืนหรือเปล่าพี่ไม่รู้เพราะสิ่งที่มันทำเนี่ย โกหกทั้งสี่กระทรวงใหญ่ของ ยู เอส คุณคิดว่าคุณนอนหลับสบายทุกวันไหม วันใดวันหนึ่งเนี่ยกรรมมันอาจจะวิ่งตามคุณวันใดวันหนึ่งก็ได้แล้วเราจะบอกท่านผู้ชมนะถึงแม้ว่าสี่กระทรวงเนี้ยมันจะไม่ไปวิ่งตามเขากฎแห่งกรรมวิ่งตามทันแน่นอนท่านผู้ชมจำเรื่องราวของอาทิตย์ที่แล้วได้ไหมที่เป็นเรื่องราวของอีกคนหนึ่งอะที่เราเล่าว่าชัยชนะของเหยื่อโจรปล้นร้านอาหารไทยถ้าท่านผู้ชมไม่ได้ฟังจะย้อนกลับไปฟังของอาทิตย์ที่แล้วก็ได้มีคนหลายคนถามว่าพี่แล้วเจ้าของร้านโดนอะไรไหมโดนนะท่านผู้ชมกฎแห่งกรรมทำทำงานของเขาไปเรียบร้อยแล้วสำหรับเรื่องนั้นนะคะก็คือเราไม่ได้เอามาเล่าว่าเขาโดนอะไรเพราะมันเป็นการซ้ำเติมกันมากเกินไปเราก็เลยไม่เล่าแต่สำหรับเคสเนี้ย คุณไม่ต้องกลัวหรอกถ้าสี่กระทรวงเนี้ยตามไม่ทันกฎแห่งกรรมก็ต้องตามทันตั้งแต่เราทำงานมาใครก็ตามท่านผู้ชมที่โกงภาษีกับโกงแรงงานสองเรื่องนี้นะเท่าที่เราเห็น จะมีใครคนใดคนหนึ่งในครอบครัวเจ็บไข้ได้ป่วยแบบทรมานที่ต้องใช้เงินรักษาเยอะ นะหรือไม่ก็เป็นพวกลูกล้างลูกผลาญนี่เรื่องจริงอันนี้เราไม่ได้แบบสาปแช่งท่านผู้ชมไปดูได้เลย ถ้าใครก็ตามที่โกงภาษีเยอะๆหรือว่าโกงแรงงานเยอะๆจะมีคนใดคนหนึ่งในครอบครัวของเขาเจ็บไข้ได้ป่วยชนิดทรมานท่านผู้ชมที่ต้องใช้เงินเยอะๆในการรักษา หรือมีใครก็ตามในครอบครัวเป็นพวกล้างพวกผลาญจริงๆ เพราะเงินที่ได้มามันเป็นเงินจากการโกง มันไม่ใช่เงินบริสุทธิ์ท่านผู้ชม ดังนั้นเขาอาจจะเป็นพวกหน้าชื่นอกตรมก็ได้ใครจะรู้ กฎแห่งกรรมยังไงก็ต้องมาเชื่อเรา ขอให้รอเวลาเท่านั้นแหละ แต่ถามว่าร้านนี้หนักไหมหนักมาก แล้ววันใดวันหนึ่งเราเชื่อว่าทางการไม่น่าจะปล่อย วันนี้ปล่อยแต่ไม่น่าว่าวันหน้าอาจจะนั่งดูอยู่ก็ได้นะคะสำหรับตัวน้องเองก็ดำเนินชีวิตแบบนี้ ชีวิตจะมีความสุขกิจการของเราจะเจริญรุ่งเรือง และให้จำไว้เป็นบทเรียนจะทำอะไรก็แล้วแต่นะคะ หาข้อมูล รู้กฎหมาย รู้ภาษาคือดีที่สุดเอาตัวรอดเป็นยอดดีด้วยตัวของเราเองนะคะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนท่านผู้ชมขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ